สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ หลังจาก ที่หายไปโดนนะครับ ช่องวิถีอีสานนะครับบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับบ่ได้หายไปไสนะครับ ตั้งแต่ไปกับรถเกี่ยวข้าวก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ แต่ว่าก็ลงคลิป short ให้ พี่ให้น้องให้เพื่อนๆได้เบิ่งคือเก่านะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มา รีโนเวทบ้านตัวเองนะครับนี่คือการทุบ บ้านเก่าออกนะครับ ทุบห้องทุบครัวเก่าที่มันแคบนะครับออกนะครับ นี่นะครับก็เลยกั้นห้องอีกห้องนึงนะครับ ช่องนี้ที่เป็นแตะกอนเป็นห้องทึบนะครับนี่เป็นห้องทึบสองแผงนี่นะครับ ก็เลยทุบออก มากั้นผนังห้องนี้ขึ้นอีกใหม่นะครับนี่มากั้นเป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะครับ เป็นห้องนอน จากที่มีสองห้องนะครับบ้านหลังนี้ก็เลยจะมีห้องนอน3ห้องนะครับ ห้องนี้จะมีความกว้างอยู่4คูณ4นะครับ4เมตรคูณ4เมตรนะครับ ภายในก็ ต่อออกมาจากเดิมนะครับนี่ตรงกระเบื้องแดงๆสุดนี่คือเป็นครัวเก่านะครับพี่น้อง เป็นครัวเก่าใส่ไม้นะครับมันปวกเจาะ หมอดเจาะเบิดนะครับก็เลยรื้อออกนะครับ ใส่โครงเหล็ก ต่อออกไปอีกนะครับจากตัวบ้านออกไปอีกข้างละ6เมตรนะครับความกว้าง ความยาวกะ12เมตรนะครับ เนี่ยนะครับ มีการเฮ็ดเคาน์เตอร์ครัวมานะครับ เฮ็ดเคาน์เตอร์ครัว นี่นะครับข้างยาวออกไป6เมตรนะกรอบกว้างออกไป6เมตรนะครับยาว12เมตรนะครับ อันนี้ใส่เหล็กซัวเดียวเลยนะครับซัว6เมตรเลยเพราะว่า โครงเหล็กนี่ ไปซื้อเหล็กเก่าจากร้านรับซื้อของเก่ามานะครับเห็นมันเป็นเหล็กหนาดีนะครับก็เลยซื้อมาเป็นกิโลนะครับ กับประหยัดกว่าซื้อเหล็กใหม่อยู่ครับ ก็มาต่อเอานะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ดีแน่แต่ว่าเฮา เป็นช่างเองนะครับบ่ต้องไปจ้างช่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเฮ็ดเองหมดนะครับตัวนี้ก็เฮ็ดเคาน์เตอร์ครัวออกมานะครับต่อสิ่งออกมานะครับ หลังจากที่ไปกับรถเกี่ยวก็เป็นเดือนเกือบ2เดือนนะครับบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปบ่ค่อย อันนั้นนี่นะครับ พอว่างแล้วก็เลย มาเฮ็ดบ้านตัวเองนะครับ จุดนี้จะเป็นที่ตั้งถังแก๊สนะครับจะมีรูสำหรับสายนะครับ นี่ก็ปูกระเบื้องนะครับทับกระเบื้องเก่าไปเลยนะครับ ออกมานี่ก็เป็นพื้นปูนเก่านะครับ ก็เป็นพื้นที่กว้างนะครับพี่น้อง ประมาณ125ตารางเมตรนะครับ เฉพาะพื้นครัวกับ ห้องนอนกับม้วนที่ทุบออกนะครับรวมกันแล้วนะครับเกือบ130พุ่นละนะครับ นี่นะครับกับปูกระเบื้อง60คูณ60นะครับทับกระเบื้องเก่านะครับจนมาฮอดปูนนะครับ การปูก็ใส่ปูนขุยหนูนะครับสำหรับปูกระเบื้องมันนี่นะครับ ใส่ปูนน้ำบ่ได้นะครับบ่ค่อยถนัดครับ ปูนน้ำเนี่ยมันสิเหี่ยไปเหี่ยมานะครับพอมันแห้งมันก็จะยุบโตนะครับ บางแผ่นก็เงื่องขึ้นนะครับ ก็เลยต้องใส่ปูนแบบ ขุยหนูนะครับปูน กึ่งเปียกกึ่งผงนะครับ ปูนกาวบ่มีก็โรยหน้าด้วย ปูนผงเอานะครับ พี่น้องโรยหน้าปูนผงแล้วเอาน้ำหด วางกระเบื้องลงไปติดแน่นดีคือกันครับ นี่นะครับคือการรีโนเวทบ้านนะครับของช่องวิถีอีสาน หลังจากที่หายไปเกือบ2 เดือนนะครับ ที่บ่ได้ลงคลิปยาวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ที่กั้นใหม่แต่ก่อนเป็นห้องโล่งนะครับกั้น แล้วก็ ปูกระเบื้องทับกระเบื้องเก่าไปเรื่อยนะครับ ความหนาก็เกือบ10 เซนนะครับบางจุด แต่ว่าขันต่ำก็อยู่5 เซนนะครับ บ่มีปัญหาครับสำหรับปู กระเบื้องทับกระเบื้องเก่าก็คือ เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ ก็คือบ่ต้องทาปูนกาวปูนหยางนะครับถ้าหนาก็คือ ปูทับไปเรื่อยนะครับบ่มีหลุดนะครับ เพราะว่าเฮาย่างเหยียบทุกมื้อ นี่นะครับ พื้นที่นี่แล้วนะครับยังในห้องนั่นล่ะนะครับ กว้างขวางครับ ก่อนเป็นบ้าน3 เมตรคูณ3 เมตร ความกว้าง6ความยาว12ก็เป็นแคบอยู่ครับ มื้อนี้ก็เตรียมตัว จะฉาบนะครับฉาบผนังด้านนอกนะครับเพราะว่าด้านในนี่ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นห้องนอนได้แล้วนะครับ จะฉาบด้านนอกนะครับฉาบด้านนอก อันนี้คือห้องนอนนะครับที่ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับเหลือทาสีนะครับ กับ เหลือปานประตูนะครับ นี่คือฉาบเรียบร้อยนะครับ ด้านนอกก็ฉาบเรียบร้อยนะครับ บานประตูนี่ก็ ของเก่านะครับเก็บมา จากการไปเหตุการณ์เหตุงานก็เขาเจ้าลื้อออกก็ ดีกว่าเอาทิ้งนะครับก็เก็บมาไว้ใส่นะครับความสูง2 เมตรความกว้าง90นะครับ การตั้งนี่ก็ตั้งอยู่2 เมตร 1 เซนนะครับ ตั้งวงกบอันนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เอาทีวีมาติดแล้วนะครับแห้งปูนยังบ่แห้งดีปานใดนะครับ ติดแล้วแล้วก็รอทาสีนะครับ นี่ก็คือ งานของช่องวิถีอีสานนะครับ หลังจากนี้ไปก็คงจะมีคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนไว้ เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ